ช่วงคุยกับหมอ
หลายๆคนนะคะน่าจะเคยได้ยินโรค Heatstroke หรือว่าโรคลมแดดใช่ไหมคะมันเกิดขึ้นในหน้าร้อนแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอันตรายมากแค่ไหน
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็บูมแอบรู้มานะคะ ว่าเป็นโรคที่รุนแรงที่สุดนะคะของโรคที่เกิดจากความร้อนในร่างกายของเราเลยด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าร่างกายเรามันไม่สามารถที่จะปรับตัวได้
ค่ะนะ
แล้วถ้าเกิดในภาวะแบบนี้อาจจะเสียชีวิตได้
โอ้ยต้องฟังเลยนะคะช่วงนี้หน้าร้อนและอากาศบ้านเราร้อนมากวันนี้เราก็เลยเชิญคุณหมอมาคุยกันนะคะคุณหมอวิโรจน์เมืองศิลปศาสตร์แพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีค่ะ
รับ
โอ้
อืม
โรค Heatstroke
โห
ค่ะ
คือโรคที่เกิดจากอะไรคะ
จริงๆโรค Heatstroke เนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายเราไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมินะครับหรือปรับสภาพกับอุณหภูมิภายนอกได้ไม่เหมาะสมทำให้ร่างกายเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับซึ่งก็มักจะเจอในช่วงนี้แหละครับในหน้าร้อนบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะแล้วสัญญาณเตือนนะคะอาจารย์ว่าเราจะมีอาการ Heatstroke เนี่ยเห็นว่ามี2แบบสัญญาณเตือนคือมีอะไรบ้างคะอาจารย์
อาการของ Heatstroke เนี่ยเริ่มแรกๆอาจจะเริ่มมีแค่การเวียนศีรษะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกมึนศีรษะเวียนศีรษะหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจจะสังเกตคือทำไมเหงื่อเราเริ่มหายไปจากที่แรกๆบางคนอาจจะเหงื่อออกได้ตามปกติแต่สักพักเอ๊ะทำไมเหงื่อเริ่มแห้งนะครับเริ่มมีสังเกตว่าหน้าแดงต่างๆอันนี้จะเป็นแค่การเริ่มต้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงเนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มมีอาการที่ความรู้สึกตัวเปลี่ยนไปเช่นมีการซึมถ้ารุนแรงมากคือมีอาการชักเกร็งหมดสติได้ครับ
โอ้
อ๋อ คือแปลว่าโรคเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบ5 4 3 2 1แล้วเป็นเลยที่เราเข้าใจบูมเข้าใจแบบนั้น
โดยปกติมักจะไม่ขนาดนั้นมักจะมีอาการนำมาก่อนเพียงแต่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังมีภาวะของ Heatstroke เกิดขึ้น
เรามักจะคิดว่าก็อากาศร้อนไงร้อนแล้วปวดหัว
นำมาก่อนนานไหมอะคะ ใช่นำมาก่อนนานไหมคะเป็นวันแบบว่า
อ๋อ
ช่วงระยะหนึ่งหรือว่าแบบ
ไม่ช่วงเวลาจริงๆอาจจะเกิดเวลาเพียงไม่กี่นาทีแต่เพียงแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันก็แค่เวียนศีรษะไม่เป็นไรมั้ง
อ๋อ
แค่เวียนศีรษะ
อ๋อแค่เป็นศีรษะ
คือมันเฉพาะอยู่กลางแดดแล้วจะมีอาการไหมคะหรือว่าอยู่
จริงๆอาจจะต้องดูกลุ่มของผู้ป่วยนะครับโดยปกติเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่เราเจอก็จะเป็นกลุ่มที่คนที่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับเช่นกลุ่มที่อาจจะฝึกทหารกลุ่มที่อาจจะออกกำลังกาย
นักกีฬาอยู่แล้ว
เออเออเออ
เราไปเจออากาศแดดร้อนๆรู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนต่อเนื่องออกกำลังกายเยอะๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับกลุ่มนี้ก็เจออีกกลุ่มหนึ่งก็คือในกลุ่มที่อาจจะเป็นผู้ป่วยสูงอายุมีโรคประจำตัวซึ่งความคงทนในร่างกายนี้อาจจะน้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วเราหลายๆครั้งเราเจอว่าในกลุ่มผู้ป่วยสูงอายุนี้อาจจะไม่ได้ตากแดดแต่อยู่ในที่ที่มีอากาศอบอ้าวร้อนก็เกิด Heatstroke ได้เช่นเดียวกัน
โอ้แล้วอย่างนี้มันอันตรายมากน้อยขนาดไหนเหรอคะคุณหมอ
คือถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราสามารถที่จะให้การรักษาเบื้องต้นได้ทันท่วงทีนะครับโรคนี้สามารถที่จะมีอาการดีขึ้นและหายขาดได้แต่ถ้าเกิดในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการรุนแรงเช่นหมดสติมีอาการชักเกร็งนะครับมีผลกระทบต่อด้านสมองหัวใจนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อหรือไตหลายๆคนไปถึงนี่เกิดภาวะน้ำท่วมปอด
ค่ะ
ไตวาย
อืม
โอ้
ตับวายซึ่งอันนี้จะต้องมีการรักษาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องครับ
โอ้
ปัจจัยหลักๆก็คือโรคที่เราเป็นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะบวกกับอากาศ
ค่ะ
หรือมีอย่างอื่นอีกคะ
คือปัจจัยหลักๆเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็น2อย่างหลักๆแล้วกันนะครับก็คือในช่วงของอุณหภูมิภาวะในหน้าร้อนของบ้านเราถ้าเราสังเกตเห็นว่าในทั่วโลกนะครับในช่วงที่มีไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือมี heat wave อะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิด Heatstroke ได้2คือตัวลักษณะของ แต่ละบุคคลนะครับปัจจัยเสี่ยงก็คือในกลุ่มที่บอกเบื้องต้นคือผู้ป่วยสูงอายุ
อืม
มีข้อมูลแล้วว่าผู้ป่วยที่อายุมากกว่า65 ปีขึ้นไปเนี่ยมีความเสี่ยงสูง
อืม
ค่ะ
ในกลุ่มผู้ป่วยเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับอีกกลุ่มนึงที่ต้องระวังคือกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเช่นคนไข้ที่กินยาเช่นโรคหัวใจความดันเบาหวานเพราะยาแต่ละตัวหรือแม้กระทั่งยาที่เราซื้อกินตามทั่วไปเช่นยาในกลุ่มยาแก้แพ้ก็มีส่วนในการที่อาจจะทำให้กระตุ้นทำให้เกิด
ค่ะ อ๋อ
Heatstroke ได้ง่ายขึ้น
อ
ครับ
อ๋อ
ืม อาจารย์คะถ้าเราพบคนเป็น Heatstroke หรือตัวเราเองมันมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงสมมุติเราเห็นคนมีอาการแบบนี้ค่ะอาจารย์
ถ้าสมมติเราเริ่มเห็นรู้สึกว่าเขามีอาการไม่ดีฮะสิ่งแรกหนึ่งให้ออกจากที่ร้อนก่อนเลยสมมติเช่นตากแดดอยู่นะครับหรืออยู่ในที่ที่มีอากาศอบอ้าวให้พาไปที่ที่มีอากาศโล่งก่อนเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ผมใช้คำว่าลักษณะของให้ปลดเสื้อผ้าที่อาจจะมีลักษณะของการควบคุมให้การระบายความร้อนที่เป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเปิดพัดลมนะครับถ้าคนไข้มีสติโดยปกติเรามักจะให้เขาดื่มน้ำค่อยๆจิบน้ำพวกนี้ก็จะเป็นการลดอุณหภูมิร่างกายแต่ถ้าเกิดในคนไข้ที่มีการ
ค่ะ
หมดสติไปละนะครับอันดับแรกแนะนำให้เรียกทีมแพทย์ฉุกเฉิน นะครับแต่ขณะช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะปฐมพยาบาลโดยการที่อาจจะใช้พวกไอซ์แพ็คในการที่จะแพ็คบริเวณของลำคอซอกรักแร้ขาหนีบอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะเช็ดตัวในการที่จะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายให้เขาครับ
เย็นๆค่ะ
อ๋อ
อืม
คุณหมอแล้วอย่างนี้มันต่างกับ ลมแดดไหมคะ
อ่า
มันแยกกันยังไงเพราะว่ามันลักษณะมันเหมือนกันกับการที่แบบเราอยู่ในอากาศร้อนแล้วเป็นลมไป
ใช่ เป็นลม
จริงๆอาจจะมีความใกล้เคียงจริงๆลมแดดจะเป็นภาษาบ้านเราแต่จริงๆภาษาทางการแพทย์ก็เรียกว่า Heatstroke
อ๋
อืม
แต่เพียงแต่ลม
อืม
อ
แดดเนี่ยโดยทั่วไปอาจจะเป็นอาจจะแค่เป็นลมหน้าแดงรู้สึกซึมพอมาถึงดื่มน้ำปุ๊บอยู่ในห้องแอร์ปากพัดลมก็จะดีขึ้นแต่
เวียนเวียน หาย
Heatstroke อันนี้ก็จะเป็นอาการเหมือน Heatstroke ในช่วงเริ่มแรก
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆก็จะไปถึงขั้นรุนแรงได้ครับ
คุณหมอแล้วอาการตั้งแต่เริ่มต้นนาทีแรกที่เป็นจนถึงแบบ
เออ อืมอืม
เป็นลมไปอะมันใช้เวลานานไหมคะส่วนใหญ่
อันนี้จริงๆไม่มีระยะเวลาที่กำหนดนะครับขึ้นอยู่กับ
อืม
ค่ะ
สภาวะร่างกายในขณะนั้น
ร่างกาย
อ่า
บางคนอาจจะอยู่ใน ที่นี้มีอากาศร้อนจัดอยู่ที่ประมาณ15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็เป็นละ
โอ้ก็ถือว่าไวมากเลยนะคะ
ไว
จะขึ้นอยู่กับสภาวะและขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนครับ
อาจารย์มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตไหมคะ
ลงในอันตรายมากครับถ้าสมมติเราให้การรักษาที่ไม่ทันท่วงที หรือปล่อยให้อยู่ในภาวะนั้นเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตได้เลยครับ
ค่ะ
โอ้โหเราป้องกันได้ยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆเราก็เป็นสาวฮอตอะค่ะคุณหมอ
โอ้โห ค่ะ
อืมเป็นสาวที่อยู่ในกระทะ
โอ้ เรา
ร่ม
ทองแดงตลอด
อ๋อ
ใช่เราก็เป็นสาวฮอตนะคะคุณหมอแล้วเราออกไปข้างนอกอะแค่อยู่ในรถอะบางทีก่อนที่
ค่ะ
ค่ะ
จะสตาร์ทขับไปแค่เราขึ้นไปอยู่ในรถเรารู้สึกว่าเราฮอตแล้ว
ร้อนมากอาจารย์
แทบจะวูบ
เหมือนจะเป็น heat stroke เอออยู่ตรงนั้นเลยอะเรา
ครับ
ค่ะ
ยังไงดีอะคะคุณหมอ
อันดับแรกนะช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือในช่วงหน้าร้อนบ้านเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มคนที่ เป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเนี่ยจะต้องระมัดระวังไม่อยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนจัดนานๆอากาศอบอ้าวอันนี้เรา
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะป้องกันได้นะครับกลุ่มที่2ก็คือในกลุ่มที่อาจจะเป็นกลุ่มที่แข็งแรงออกกำลังกายอันนี้จะต้องเลี่ยงอันดับแรกเลยครับเลี่ยงในการออกกำลังกายในช่วงที่มีแดดจัดๆนะครับหรือออกกำลังกายในช่วงที่มีแดดเปรี้ยงๆเป็นระยะเวลานานๆอาจจะต้องเลื่อนเวลาเพราะบางคนบางท่านอาจจะรู้สึกชอบออกในช่วงกลางแดดช่วงบ่ายๆเที่ยงๆ
ค่ะ คนที่บ้านเลย
แต่ปัจจุบันอาจจะต้องเลื่อน2ก็คือการใส่เครื่องของ เครื่องแต่งกายที่มีสามารถถ่ายเทอากาศได้สะดวก
ระบายอากาศ
นะครับหรือแม้กระทั่งเสียสำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือการดื่มน้ำให้พอเพียงก่อนที่เราจะออกกำลังกาย
นี่ไง
อ๋อ
อันนี้ก็สามารถที่จะป้องกันการเกิด Heatstroke ได้
แล้วโรคนี้มีแบบรักษาหายขาดไหมคะ
อืม
ถ้าสมมติโดยปกติโรคนี้ถ้าไม่รุนแรงจริงๆโดยทั่วไปสามารถรักษาให้หายขาดได้ครับเพียงแต่ว่าในกลุ่มคนที่มีความรุนแรงสูงเช่นอย่างที่ผมได้กล่าวเบื้องต้นคือเช่นไตวายมีภาวะน้ำท่วมปอดมีภาวะที่ตับวายต่างๆอันนี้จะต้องมีลักษณะการรักษาในระยะยาวซึ่งก็ต้องดู ผลจากการรักษาต่อเนื่องครับ
ด้วย
แล้วถ้าเราร้อนมากๆบางคนเขาเลือกที่จะแบบเอาน้ำเย็นสาดตัวเลยอะอย่างว่าเออหนูเคยได้ยินมาว่ามันจะร่างกายมันจะช็อกมันจะแบบยิ่งเสียชีวิตอะ
อย่างเงี้ยได้ไหมอาจารย์ ไหมคะอาจารย์
คือในกลุ่มคนที่มีสติคือรู้สึกตัวดีเนี่ยจริงๆการใช้
ค่ะ น้ำเย็น
น้ำเย็นหรือการใช้เช็ดตัวหรือแม้กระทั่งการราดน้ำเนี่ยโอเคนะครับเพียง
อืม
ค่ะ
แต่ในกลุ่มคนที่เราไปเจอกลุ่มคนที่หมดสติอันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง
อ๋อ
เพราะบางท่านไม่ทราบเนี่ยเห็นคนหมดสติคิดว่าเขาเป็น
อ๋อ
Heatstroke ก็เอาน้ำไปราดซึ่งอันนี้ อาจจะต้องระมัดระวังก็จะต้องมั่นใจว่าในกลุ่มคนไข้เนี่ย
โอ้ เป็นที่ศพ
ผมแนะนำว่าวิธีที่ง่ายสุดก็คือการใช้ผ้าเช็ดตัวการอาจจะใช้การพรมน้ำหรือการใช้ไอซ์แพ็คในการที่จะมาลดอุณหภูมิในร่างกายแล้ว
อืม
อ่ะ
ตามทีมผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลต่อเนื่อง
ค่อยๆดีกว่า
นี่อันนี้เตือนเลยเพราะว่าบางคนบอกหุย Heatstroke ร้อนเอาน้ำแข็งมาสาดเอามาแบบอะไรอย่างเงี้ย
ศาสตร์ ต้องระวังเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ Heatstroke หรือเขาอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปฐมพยาบาลผิดวิธี
ใช่ครับ
ทีนี้แบบว่าเริ่มจากวิธีละมุนละม่อมเอาน้ำมาแบบเช็ดตัวก่อนดีกว่าวันนี้ขอบคุณคุณหมอวิโรจน์เมืองศิลปศาสตร์แพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่อยๆเช็ดค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแหมช่วงนี้อาจจะหน้าร้อนแต่พวกเราน่ารักนะคะขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะจากมิสตี้มิงและโพเมโลค่ะ
ว้าย
ถูกต้องค่ะวันนี้เรารีบลากันไปเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะคุณหมอหนูเป็นสาวฮอตอ่
เรารีบลากันไปเลยดีกว่า
รีบลาเลยนะคะเพราะว่าหน้าร้อนกันน่ารักน่ากลัว
ะ